สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมแต๊กตาหวานพูดน้อยเรียบร้อยยิ้มเก่งกับรายการอร่อยติดหนวดที่จะพาทุกท่านไปชิมไปกินไปลิ้มลองของอร่อย ตอนนี้อยู่ที่ Moka Cafe ครับเป็นร้านกาแฟที่ชิคที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยววันนี้ครับมีเมนูแนะนำจะเป็นบาร์ชาที่มีชา 3 อย่างให้เลือกชิมกัน ตัวแรกครับ เมนูที่เป็น signature จะเป็นชาขาวเก๊กฮวยนี่นะครับจะเป็นชาเก๊กฮวยจากบ้านน้ำจวงครับเป็นเกษตรกรพี่น้องชาวมงที่ปลูกเก๊กฮวย เราก็จะมาชงชาขาวเก๊กฮวยครับ สิ่งแรกเราต้องมา ใส่ชาขาวกันเลย นี่จะเป็นชาขาวจากดอยวาวีครับ ไป นี่ก็จะเป็นดอกเก๊กฮวยครับจากบ้านน้ำจวงใส่ไปเลย ตามด้วยน้ำร้อนนะครับ1กา นี่ครับเกือบเต็ม ทิ้งไว้ประมาณ2 นาที ทิ้งไว้2 นาทีนะครับ เราก็จะได้ชาขาวนี่ครับเป็นชาขาวเก๊กฮวยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็รสชาติ ละมุนมากครับกลิ่นแรกที่ขึ้นมาก็จะเป็นกลิ่นเก๊กฮวยแล้วก็จะมีความฝื่นๆของชาขาวครับแต่รสชาติดีมากจะบอกเลยว่า ตัวนี้เหมาะมากครับกับอากาศหนาวๆนอนไม่หลับตัวนี้ผมว่า ดีครับ very good ตอนนี้เราก็จะมาชิมชาตัวที่2ครับเป็นชาเปลือกกาแฟครับ ครับตอนนี้ผ่านไป2 นาทีนะครับเราก็จะได้สีเข้มๆอย่างนี้ก็จะเป็นสีของเปลือกกาแฟนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำมากรองอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้เม็ดมันหล่นลงไป
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติก็จะออกหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็จะมีกลิ่นของเปลือกกาแฟครับเหมือนกลิ่นกาแฟติด ผมว่าอร่อยครับละมุนไว้สำหรับดื่มกาแฟเสร็จแล้วตามด้วยชาเปลือกกาแฟนะครับผมว่ามันจะได้อรรถรสในการกินกาแฟอีกเยอะ เดี๋ยวเราลองให้ตากล้องชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
ขอบคุณครับ อร่อยครับมีเป็นรสกาแฟนิดๆครับอร่อยดีครับ
โอเคครับอร่อยติดหนวด confirm ครับผม นี่ครับต่อไปก็จะเป็นทีเด็ดก็จะเป็นชาจีนครับอันนี้จะเป็นชาอัดก้อน ซึ่งผมไม่เคยแกะที่ไหนมาก่อนนะครับมาแกะที่นี่นี่ก็จะมาดู รูปร่างหน้าตานี่จะเป็นอัดก้อนเหมือนรูปเหมือนหมวกเห็ดครับเป็นเหมือนหมวกเห็ดนะ หมวกเห็ดนี่ครับผม ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ผมก็ จะบอกว่า กลิ่นมัน ลึกมากครับเดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่าผ่านน้ำจะเป็นยังไงแต่ว่าแข็งมากครับเราอาจจะต้องใช้มีดแซะหน่อย นี่ครับเราจะได้ ชามาแล้ว เราก็จะ เทใส่ แก้วนะครับ พอครบ2 นาทีแล้วนะครับเราก็ตัวเรา กรอง ชาออกนี่ครับเราก็ค่อยเทไปจะมีชาติด สีสังเกตได้ว่าสีจะเข้มมากนะครับ สีก็จะเข้มมากแสดงว่า รสชาตินี้น่าจะเจ้มจนเลย แต่เราลองมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันจะเหมือนชาเขียวครับกลิ่นมันจะ ออกแนวแบบ เขียวๆหน่อย ชุ่มคอครับ จะบอกว่าชาดีกินไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกแบบชุ่มคอและอยากกินเรื่อยๆถือว่าตัวนี้ผมว่า ดีเลยครับ โอเคครับอร่อยติดหนวด confirm ครับวันนี้ก็จบไปกับการ test ชา3ตัวครับแล้วลองติดตามชม EP หน้านะครับว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกับช่องอร่อยติดหนวด